สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาย้ายต้นกล้าลงกล่องปลูกกันนะคะวันนี้ต้นกล้าที่สวนนะคะก็อายุ 15 วันแล้วนะคะก็จะไม่ได้อนุบาลนะคะรอบนี้ก็จะย้ายลงกล่องปลูกเลยนะคะเพราะว่ากล่องปลูกว่างอยู่พอดีนะคะ น่าจะอีกประมาณรอบที่ 4 ที่ 5 นะคะถึงจะได้เริ่มอนุบาลนะคะเพราะว่าถึงตอนนั้นกล่องปลูกก็น่าจะไม่ว่างแล้วนะคะตอนนี้นะโบไม่ได้ปลูกเยอะนะคะคุณผู้ชมก็คือปลูกแค่รอบละ 12 กล่องแค่นั้นนะคะที่มีกล่องอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 36 กล่องนะคะที่ใช้ปลูกนะคะก็คือโบจะแบ่งเป็นชุด ชุดละ 12 กล่องนะคะก็จะมีเป็นกล่องอนุบาลด้วยนะคะ6 กล่องนะคะก็คือแบ่งเป็น 3 ชุดเหมือนกันชุดละ 2 กล่องนะคะ เวลาเพาะเนี่ยโบก็จะเพาะสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะก็คือเพาะ สัปดาห์ละครั้งไปเรื่อยๆเลยนะคะที่สวนก็จะมีผัก เก็บทุกสัปดาห์นะคะเพราะว่าเราเพาะทุกสัปดาห์นะคะส่วนมากนะผักที่โบปลูกก็จะเป็นพวกสลัดคอสนะคะรองลงมาก็จะเป็นพวก green oak red oak นะคะแล้วก็จะเป็น mini cos นะคะสำหรับกล่องนะคะที่โบใช้ก็จะเป็นกล่องปลาแซลมอนทั้งหมดเลยนะคะสำหรับขนาดของกล่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ความกว้าง 33 เซนติเมตรนะคะความยาว 72 เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความลึก 18 เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็คือโบวัดเฉพาะด้านในของกล่องนะคะ จะสามารถบรรจุน้ำได้ประมาณ 40 ถึง 43 ลิตรนะคะที่บอกว่าประมาณเพราะว่าเวลาเนี่ยที่โบเติมน้ำใช้นะคะโบจะไม่ได้เติมจนเต็มกล่องนะคะคุณผู้ชมเวลาปิดฝาเนี่ยแล้วใส่ถ้วยปลูกมันก็จะล้นฟองน้ำขึ้นมานะคะก็จะทำให้ต้นกล้าเนี่ยแช่น้ำปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมก็จะส่งผลให้ต้นกล้าเนี่ยเสียหายได้นะคะ ถ้าเติมเต็มกล่องเนี่ยก็คือจะบรรจุน้ำได้ 43 ลิตรนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนแต่ว่าตอนที่โบใช้เนี่ยโบก็จะเว้นจากปากกล่องลงมานะคะประมาณ 1-3 เซนติเมตรเนี่ยประมาณนี้นะคะก็น้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรนะคะซึ่งมันก็จะคำนวณปุ๋ยใช้ได้ง่ายนะคะส่วนที่เห็นเป็นถุงดำนะคะที่ใช้รองกล่องนะคะก็จะเป็นถุงขยะนะคะขนาดก็คือ30 คูณ 40 นิ้วนะคะที่เราใช้เป็นถุงรองกล่องนะคะเพราะว่ากล่องที่โบใช้นะส่วนมากมันก็จะเป็นกล่องมือสองทั้งหมดเลยมันก็จะมี รูนะคะมีรอยรั่วทุกใบเลยนะคะก็เลยต้องใช้ถุงรองนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะที่ใช้เป็นกล่องใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยจะรองหรือไม่รองถุงก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าให้โบแนะนำเนี่ยก็อยากจะให้ใช้ถุงรองกล่องก่อนนะคะเพราะว่ามันก็จะง่ายทั้งเรื่องการทำความสะอาดนะคะไม่สะสมเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของกล่องได้ใช้นานๆด้วยนะคะพอเราเติมน้ำจนเต็มกล่องแล้วนะคะก็จะมาเติมปุ๋ยกันนะคะสำหรับปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ย A B นะคะซึ่ง เป็นปุ๋ยที่ใช้สำหรับปลูกผักในน้ำปลูกผักไร้ดิน หรือปลูกผักไฮโดรโปนิกของเรานั่นเองนะคะ ก็คือจะใช้เป็นธาตุอาหารของพืชนะคะ ใช้ในการเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นของพืชนะคะ ปุ๋ย A เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ส่วนปุ๋ย B ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียว สีฟ้านะคะสำหรับสีของปุ๋ยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสูตรหรือว่าส่วนประกอบของผู้จำหน่ายนะคะ เลือกมาใช้นะคะ อาจจะมีสีหรือปริมาณการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะคะ เวลาเราจะใช้แล้วก็ถามผู้จำหน่ายให้เราเนี่ยว่าเนี่ยเราจะใช้ปลูกผักสลัดเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยแต่ละสูตรก็ใช้อัตราส่วนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นที่โบใช้เนี่ยก็3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ในบางสูตรก็อาจจะ5 cc หรือว่า10 cc ต่อน้ำ1ลิตร อันนี้ก็ต้องถามผู้จำหน่ายด้วยนะคะสำหรับปริมาณหรืออัตราส่วนการใช้งานสูตรที่โบใช้อยู่ก็คือ3 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะคะสำหรับผักสลัดเนาะสำหรับผักสวนครัวหรือว่าผักอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น5 cc นะคะคุณผู้ชม น้ำในกล่องเนี่ยตอนนี้มี 40 ลิตรใช่ไหมคะโบก็จะเติมปุ๋ยอย่างละ 120 cc ก็คือปุ๋ย A 120 cc แล้วก็ปุ๋ย B 120 cc ต่อ 1 กล่องนะคะคุณผู้ชม มือใหม่ของเราเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าเนี่ยที่โบบอกว่าเติมปุ๋ย 120 cc เนี่ยปุ๋ย A 60 cc หรือว่าปุ๋ย B 60 cc หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมนะใส่ปุ๋ยไม่พอนะคะ ต้นผักสลัดของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีอาการเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่โตนะคะ ก็จะชะงักการเจริญเติบโตไปในช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าธาตุอาหารไม่เพียงพอนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเติมภายหลังได้เหมือนกันนะคะ สักประมาณ 5-7 วันเนี่ยต้นผักสลัดของคุณผู้ชมก็จะเขียวขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นเนาะรากเปื่อยรากเน่าไปแล้วก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วในตอนนั้นนะคะ แล้วก็น้ำที่สวนที่โบใช้อยู่เนี่ยจะเป็นน้ำบาดาลนะคะ ก็คือเปิดออกมาแล้วก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีการพักน้ำก่อนนะคะ ที่บ้านใครนะคะที่ใช้เป็นน้ำประปานะคะ ก็อาจจะต้องพักน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้สารคลอรีนเนี่ยระเหยไปก่อนนะคะ หรือใครไม่มั่นใจว่าน้ำประปาที่ใช้เนี่ยไม่มีสารคลอรีนก็สามารถใช้งานได้เลยเหมือนกันนะคะมีครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะโบก็เคยซื้อเครื่องวัดค่า pH นะคะ มาลองวัดค่าน้ำดูนะคะ ค่าที่ได้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 นะคะก็ไม่ได้มีการปรับค่าน้ำใดๆในการปลูกเลยนะคะก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชมแต่ก็จะมีนิดนึงนะคะก็คือเวลาผสมปุ๋ยแล้วบนหน้าผิวน้ำเนี่ยมักจะเป็นแผ่นฝ้าเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะแล้วก็ ด้วยความที่เวลาโบใช้ ปุ๋ยนะคะก็คือจะชอบเติมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ลงไปพร้อมกันเลยนะคะก็เลยทำให้น้ำในกล่องเนี่ยเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะถ้าใครไม่อยากให้น้ำเป็นฝ้านะคะก็เว้นระยะการเติมปุ๋ยก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็คือเติมปุ๋ย A ลงไปก่อนนะคะคนให้เข้ากันกับน้ำสัก1รอบนะคะแล้วก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณ 10-30 นาทีก็ได้หรือว่าใครมีเวลาก็1ชั่วโมงไปเลยนะคะ ค่อยมาเติมปุ๋ย B ใส่ทีหลังนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า เรื่องนี้โบก็ไม่ได้กังวลมากนะคะเพราะว่าก็ปลูกผักได้ปกตินะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกเช่นกันนะคะแต่ถ้าไม่อยากให้มันมีนะคะก็สามารถที่จะตีหรือว่าคนน้ำเนี่ย แผ่นฟิล์มเนี่ยให้มันแตกนะคะแล้วก็มันก็จะตกตะกอนลงไปอยู่ที่ก้นกล่องเองนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเวลาที่โบคนปุ๋ยนะคะโบจะชอบตีน้ำแรงๆนะคะเหตุผลเพราะว่าเนี่ย เหมือนเป็นการช่วยเพิ่มออกซิเจนนะคะหรือว่าอากาศเข้าไปในน้ำนะคะเป็นการเพิ่มฟองอากาศเข้าไปนะคะส่วนตัวคิดว่าผักจะฟูสวยนะคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผักจะฟูสวยดีรากดีนะคะแล้วก็ไม่เป็นรากเน่านะคะ ถ้าใครพอมีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดฝากล่องขึ้นมานะคะแล้วก็ตีน้ำนะคะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งดูนะคะยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะรากมักจะเน่าได้ง่ายนะคะเพราะว่าอากาศเนี่ยมันอบอ้าวมันร้อนซะจริงๆนะคะออกซิเจนหรือว่าอากาศในน้ำเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะคะก็เลยเป็นรากเน่าได้ง่ายนะคะคุณผู้ชม ทีนี้พอเราเตรียมในส่วนของกล่องของน้ำแล้วก็ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะก็จะนำต้นกล้าผักสลัดนะคะใส่ถ้วยปลูกนะคะแล้วก็นำลงกล่องได้เลยนะคะ ค่อยๆฉีกฟองน้ำออกนะคะแล้วก็นำมาใส่ถ้วยปลูกโดยที่เราจะนำในส่วนของใบของต้นกล้านะคะสวมเข้าไปในถ้วยปลูกนะคะคุณผู้ชมที่ทำแบบนี้เพราะว่า เราจะไม่ได้รบกวนรากของต้นกล้าจนเกินไปนะคะถ้าเราเอาฝั่งทางรากเนี่ยสวมลงมานะคะมือเราก็จะไปจับไปแตะรากนะคะบางทีก็อาจจะทำให้รากเสียหายได้นะคะแล้วก็ เวลาที่เราใส่ต้นกล้าเข้าไปในถ้วยนะคะก็จะให้สังเกตฟองน้ำนะคะโบเนี่ย จะแบ่ง ก้อนของฟองน้ำเนี่ยเป็น3ส่วนนะคะ ฟองน้ำจะอยู่ในถ้วยปลูกนะคะ1ส่วนแล้วก็จะอยู่ด้านนอกถ้วยนะคะ ตัวที่หย่อนลงในน้ำเนี่ยก็คือ2ส่วนนะคะ ก็จะพอดีนะคะ ฟองน้ำก็จะไม่จุ่มน้ำจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเติมน้ำลงไปในกล่องเนี่ย เราเติมให้น้ำเนี่ยแตะที่ก้นถ้วยพอดีนะคะ ฟองน้ำ2ส่วนที่จุ่มอยู่ในน้ำเนี่ยรากก็จะออกมาพอดีนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะทำตามที่คุณผู้ชมสะดวกหรือว่าคุณผู้ชมถนัดได้เลยนะคะโบเพียงแค่แนะนำนะคะ ตามที่โบทำมาเฉยๆนะคะคุณผู้ชม พอหลังจาก ที่เรานะคะเอาต้นกล้าลงถ้วยลงกล่องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในตอนนี้นะคะหากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะบำรุงใบหรือว่าป้องกันหนอนแมลงอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ พวกน้ำหมักผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ต้องการมาฉีดพ่นได้เลยในช่วงนี้นะคะ หรือใครจะไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกอีกเหมือนกันนะคะ หากต้องการบำรุงเนี่ยโบอยากแนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเช้า ในช่วงที่มีแดดอ่อนๆนะคะ ไม่เกิน 7 ถึง 8 โมงเช้าประมาณนี้นะคะ เพราะว่า พืชกำลังเปิดปากใบในการรับธาตุอาหารนะคะ หรือถ้าต้องการป้องกันนะคะ ให้ฉีดพ่นในช่วงเย็นหรือว่า ช่วงฟ้ามืดไปแล้วนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ ในช่วงอากาศเย็นๆนะคะคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะ เราก็คอยดูการเจริญเติบโตของผักสลัดของเราได้เลยนะคะ ในส่วนของการเพิ่มปุ๋ยเนี่ยเราค่อยมาต่อกันในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ